วันนี้เราจะมาพูดถึงระบบใหม่นะครับ อย่างระบบ Origin หรือว่าต้นกำเนิดที่เพิ่งเข้ามาในอัปเดตล่าสุดกัน ระบบดังกล่าวนะครับให้เข้าไปที่หน้าตัวละครนะ แล้วก็มันจะอยู่ข้างๆกับ ซี พี นะครับข้างล่างเลย ต้นกำเนิดตรงนี้นะครับ กดเข้าไป มันจะมีนะครับค่าต่างๆนะที่คุณสามารถอัปเกรดได้เป็นเฉพาะตัวเลย ก็คือค่า status ต่างๆดังต่อไปนี้นะครับ ก็คือจะประกอบไปด้วยนะครับค่า Defense แล้วก็แต่ละอันก็จะมีแบ่งเป็นระดับ ซึ่งมันจะมีเนื้อหาที่การใช้ได้นะครับ ก็อย่างเช่นของ Defense นะครับระดับหนึ่งเนี่ย Defense สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยใช้ได้เฉพาะของข้อมูล Arena Arena Team Arena Challenge แล้วก็ Defense สองนะครับใช้ได้เฉพาะผจญภัย Custom Raid ปราบบอสโลก ปฏิบัติการคิว สกิลอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ หรือก็จะมีพวก เอช พี Critical Damage Critical Damage Ultimate Damage เรียกใช้ เอ หนึ่ง เอ สอง Damage ต่อบอสนะครับ Damage ต่อ monster ทั่วไป Damage แบบเจาะเกราะเมิน Defense ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดูด เอช พี เพิ่ม damage เดี่ยว เพิ่ม damage ในขอบเขตหรือว่า เอ โอ อี เพิ่ม attack speed เพิ่ม damage ultimate ต่อวินาที เพิ่ม attack speed ต่อวินาที เพิ่ม move speed ซ่อนตัว แล้วก็ลด cooldown โดยระบบต้นกำเนิดหรือว่าที่เรียกกันว่า Origin ผมขอเรียกชื่อเป็นภาษาอังกฤษแล้วกันนะ มันเข้าใจได้ง่ายกว่า Origin อ่ะ ก็คือคุณจะต้องใช้ไอเทมนะครับ อย่างใดอย่างหนึ่งประกอบไปด้วย ตัวฉายภาพนะครับ หนึ่ง อันต่อการปลดผนึก สิ่งเหล่านี้นะครับ หนึ่ง ช่อง หนึ่ง สล็อต หรือไม่ก็เพชรนะครับจำนวน หนึ่งพัน เพชร โดยการปลดผนึกช่องพวกนี้นะครับ ปลดและปลดเลยนะครับ จากนั้นคุณสามารถมาเลือกใช้ได้นะ และเนื่องจากช่วงนี้นะครับ มีอีเวนต์ในส่วนของโปรเจกต์สนับสนุนฉายภาพต้นกำเนิด ก็จะขอพูดถึงในส่วนนี้เล็กน้อยนะครับ ก็คือตั้งแต่อัปเดตมานะครับ เขาจะเริ่มกิจกรรมตั้งแต่วันที่ เจ็ด มีนาที่ผ่านมาก็คือวันศุกร์นะครับ จนถึงก่อนปรับปรุงครั้งหน้า ยี่สิบ มีนา ก็คือตอนตู้โคเมดเข้ามานั่นเองนะครับ เขาจะสนับสนุนให้อยู่ สอง อย่างนะครับ อันดับแรกก็คือแจกตั๋วฉายภาพทันที สอง อันนะครับ ตามที่คุณเห็นนั่นแหละ ผมได้รับมานะครับ ก็คือหลังจากวันที่ เจ็ด เมื่อวานนะครับ ก็จะเข้ามาในเมล คุณสามารถปลดได้ทั้งหมด สอง ช่อง จากนั้นนะครับ การที่คุณปลดผนึกช่องนะครับ ก็คือตามจำนวนครั้งที่กำหนดนะ คุณจะได้ไอเทมตั๋วสะท้อนภาพ หรือว่าเจ้าตัวตั๋วฉายภาพแต่ชื่อเดียวกันนะ เพิ่มเติม หลังปิดปรับปรุงในวันที่ ยี่สิบ มีนาคมนะครับ ก็คือถ้าเกิดคุณปลดไป สอง ครั้งนะครับ คุณจะได้เพิ่ม หนึ่ง สาม ครั้งได้เพิ่มอีก หนึ่ง สี่ ครั้งได้เพิ่มอีก หนึ่ง แล้วก็ถ้าเกิดปลด ห้า ครั้งนะครับ ได้เพิ่มอีก สอง โดยการใช้งานตั๋วฉายภาพเพื่อปลดผนึกช่องของ Origin นะครับ จะถูกนับตั้งแต่วันที่ หก หลังอัปเดตเลยนะ ตามข้อมูลตรงที่เป็นโซนแดงๆตรงนี้นะครับ บันทึกฉายภาพ ต้นกำเนิดก่อนระยะเวลากิจกรรมจะถูกนับรวมด้วย เพราะฉะนั้นคนที่ใช้ก่อนนะครับ กิจกรรมที่จะมาก็ไม่ต้องกังวลนะครับ คุณได้รับเหมือนกัน อ่าส่วนข้างล่างก็จะเป็นคำอธิบายนะครับว่า Origin สามารถเปิดได้ตรงไหนนะ ทีนี้สำหรับสายฟรีสายเติมน้อยนะครับ คุณสามารถปลด ห้า ครั้งได้หรือไม่ในระยะเวลาที่กำหนดนะครับ โดยไม่ใช้ตัวที่เป็นเพชร หนึ่งพัน ก็อันดับแรกนะครับ คุณได้มาแล้ว สอง ครั้งนะครับ ปลดได้แน่ๆคือ สอง ครั้งตรงนี้ จากนั้นจุดที่คุณสามารถหาตั๋วฉายภาพเพิ่มได้นะครับจะเป็น Arena Team ซึ่งจะเป็นรางวัลอันดับ Arena ที่คุณจะต้องไล่อันดับนะครับก็คือที่ได้มากที่สุดจะเป็นอันดับหนึ่งได้สี่อัน อันดับสอง สามอัน แล้วก็อันดับสามนะครับสองอัน แต่สำหรับทั่วๆไปนะครับก็คือสายฟรีสายเติมน้อยที่ไม่ได้แข่งขันนะครับในระดับที่มันสูงๆมากอ่ะคุณสามารถได้รับตั้งแต่ rank สี่นะครับ แล้วก็ได้รับตลอดนะครับก็คือจนถึงนู่นเลย rank สี่พัน เพราะฉะนั้นพูดง่ายๆว่าทุกคนนะครับในทุกสัปดาห์พอจบ Arena Team คุณได้แน่ๆนะครับหนึ่งอันแต่ถ้าเกิดคุณเก่งพอนะครับใน Arena เนี่ยคุณก็จะได้มากกว่านั้นคืออันดับสาม สอง อันดับสอง สาม แล้วก็อันดับหนึ่งได้สี่นะครับ นั่นหมายความว่าในระยะเวลากิจกรรมนะครับจนถึง ยี่สิบ มีนาเนี่ยคุณจะผ่านนะครับการสรุปผลของ Arena Team ทั้งหมด สอง รอบด้วยกัน ก็คือถ้าเกิดไม่ได้เป็นอันดับ หนึ่ง สอง สาม นะครับคุณได้แน่ๆนะครับใน สอง สัปดาห์นี้ก็คืออีก สอง ชิ้น แล้วก็ได้แจกมา สอง ชิ้นเป็น สี่ ครั้ง เพราะฉะนั้นครั้งสุดท้ายนะครับถ้าเกิดคุณจะเก็บตัวที่เป็นรางวัลตั๋วสะท้อนภาพนะครับอีก สอง อัน ให้ครบ ห้า ครั้งคุณจำเป็นจะต้องใช้เพชร หนึ่งพัน ในการปลดครั้งที่ ห้า ในมุมมองของสายฟรีสายเติมน้อยแบบผมนะครับระบบ Origin น่ะมันก็คือระบบกาชา buff นั่นเองที่จะเป็นการพัฒนาตัวละครแบบเฉพาะเจาะจงมากยิ่งขึ้น ซึ่งถ้าเกิดนับจากระบบใหม่ล่าสุดนะครับที่เพิ่งเข้ามาเช่นกันอย่างวิจัยการจัดวางนะครับก็คือเป็นระบบที่เฉพาะเจาะจงเหมือนกัน ก็คือคุณจะต้องอัพนะครับอัปเกรดในส่วนของค่าพลังนะครับเฉพาะช่อง เฉพาะตัวละคร ซึ่งใช้ทรัพยากรอย่างเจ้า Deep Data ที่หาได้ในหอคอยฝ่ายค่อนข้างยาก เมื่อรวมกับระบบพัฒนาตัวละครแบบเฉพาะเจาะจงอย่าง Origin ที่เพิ่งเข้ามานะครับนั่นหมายความว่าในอนาคตคุณจะต้องเลือกตัวละครที่จะอัปเกรดนะครับแบบไปให้สุดทางอ่ะ ในจำนวนที่มันจำกัดหรือว่าให้มันแคบลงนะครับก็คือคุณจะเล่นแบบกระจายกระจายไม่ได้แล้ว คุณจะต้องนะครับเลือกมาเลยตัวละครนะครับประมาณ สี่ถึงห้า ตัว ที่คุณจะอัพนะครับทั้งวิจัยจัดวางแล้วก็ Origin อ่ะให้ไปจนสุดทางเพื่ออัปเกรดประสิทธิภาพสูงสุด ตัวละครที่ผมแนะนำนะครับในปัจจุบันจะประกอบไปด้วยราเชลนะครับใช้ได้ทุกคอนเทนต์โดยเฉพาะบอส เอลก็เช่นกันนะครับเป็นตัวละครที่สามารถใช้ได้ทุกคอนเทนต์ อีกสองตัวละครก็จะเป็นเจ้าคอเดียนะครับก็คือหลักๆจะเป็น stage กับหอคอยแล้วคานาตะนะครับเป็นตัว sup ที่ดีใน stage รวมไปถึงเป็นตัวละครตีบอสระยะไกลนะครับที่แรงที่สุดในปัจจุบัน ก็สี่ตัวละครที่ผมแนะนำในเบื้องต้นตอนนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับแต่ว่าอย่างตัวที่เป็นพวกตัวแท้งตัว sup เนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำให้อัพแบบเฉพาะเจาะจงเท่าไหร่นะทั้งตัววิจัยจัดวางแล้วก็ Origin แต่สำหรับตัวแท้งนะครับผมก็จะเว้นให้ตัวนึงแล้วกันก็คืออย่างอีเลน่าเนี่ยผมอัพในส่วนของวิจัยจัดวางแล้วก็เดี๋ยวอาจจะไปเปิดตัวที่เป็น Origin นะครับสัก สองสาม ช่องเอาไว้ได้สักพวก Defense หรือ เอช พี แต่ก็นั่นแหละมันหวังยากเพราะว่ามันเป็นกาชานะครับของ buff นั่นเอง ทีนี้เดี๋ยวผมจะปลดผนึกให้ดูนะครับสักสองช่องก่อนนะครับก็คือครั้งแรก ได้ damage ที่ทำต่อบอสนะครับถือว่าค่อนข้างดีนะเพราะว่าราเชลสำหรับผมถือว่าเป็นตัวละครที่ใช้ในการตีบอสเป็นตัวหลักอยู่แล้ว พอปลดเสร็จนะครับก็จะมีให้เลือกแบบนี้นะครับทีนี้ผมจะมาลองปลดให้ดูสักอีกครั้งหนึ่งนะก็คืออันนี้เป็นตัว main หลักของผมเลยแต่ว่าอนาคตผมก็จะค่อยๆทยอยเปิดไปแล้วแหละตั้งแต่เอลนะครับไล่ไปคอเดียแล้วก็ไปคานาตะ ถ้าปลดอีกครั้งจะเป็นแบบนี้นะครับ ได้ damage เรียกใช้นะครับ ก็คือ skill เอ หนึ่ง เอ สอง นะครับ เพิ่ม damage อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ผมเพิ่งปลดเมื่อกี้ก็จะเป็นช่องนี้นะครับ แล้วก็ Monster Boss นะครับก็ยังอยู่เห็นไหมไม่ได้หายไปไหนนะ คุณสามารถเลือกสลับไปสลับมาได้ตลอดนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าคุณใช้ในโหมดไหน ผมขอยกตัวอย่างง่ายๆแล้วกันนะครับ อย่างเช่นเจ้าราเชลนะครับโจมตีใส่บอสแรงขึ้นเนี่ยใช้ได้แค่ stage นะครับบอสโลกปฏิบัติการกิลแล้วก็ศึกกิลในขณะที่ damage นะครับเรียกใช้ เอ หนึ่ง เอ สอง เนี่ยสามารถใช้ได้เพิ่มเติมนะครับในส่วนของหอข้อมูล แต่ว่าตีบอสเนี่ยก็คือในหอข้อมูลไม่มีบอสใช่ไหมก็ถ้าเกิดเป็นการไต่หอนะครับผมก็จะเป็นใช้ตัวนี้แทน ก็จะตี skill หนึ่ง skill สองได้แรงขึ้นนะครับ แต่ถ้าเป็นการตีบอสโลกนะครับก็คือจะเน้น ultimate ก็จะเป็นตัวนี้อะไรอย่างนี้เป็นต้น ซึ่งหลังจากที่คุณใช้ในส่วนของตัวฉายภาพเสร็จเรียบร้อยเนี่ยจนหมดแล้วนะครับ หลังจากนั้นคุณจะต้องปลดด้วย หนึ่งพัน เพชร ซึ่งตามที่ผมบอกว่าถ้าเกิดมันไม่ได้มีกิจกรรมนะครับ คุณต้องปลด ห้า ครั้ง เพื่อได้รับรางวัลนะครับ ตั๋วฉายภาพเพิ่มเติม สอง อันเนี่ยก่อนสิ้นสุดกิจกรรมวันที่ ยี่สิบ มีนาแล้วเนี่ย โดยปกติทั่วไปสายฟรีสายเติมน้อยนะครับ ผมไม่แนะนำให้ปลดด้วยเพชรโดยเด็ดขาดเลยนะ ให้คุณรอเวลานะครับ ก็คืออย่างที่บอกว่าทุกสัปดาห์นะครับ คุณจะได้จาก Arena Team อยู่แล้ว หนึ่ง อัน ก็ค่อยๆทยอยเปิดไปนะครับ มันเป็นกาชาระยะยาวมากๆ เพราะว่ามันมี buff อยู่ในนี้ตั้งประมาณเท่าไหร่อ่ะ เกือบเกือบสามสิบ ชนิดอ่ะ และมันขึ้นอยู่กับดวงนะครับ ตามชื่อที่ผมบอกก็แหละ มันคือกาชา buff คุณอาจจะได้ไม่ตรงสายก็ได้นะครับ อย่างถ้าเกิดไปได้พวก Defense เอช พี ในตัวละครที่เป็น damage อย่างเงี้ยมันก็ไม่คุ้มถูกไหม เพราะฉะนั้นระบบนี้คุณไม่ต้องรีบเร่งนะครับ ถ้าเกิดยิ่งคุณเร่งร้อนมากเท่าไหร่อ่ะ ระยะยาวๆนะครับ คุณจะยิ่งเสียทรัพยากรเยอะ เอาเพชรที่มีค่าของคุณไปสุ่มตัวละครใหม่ๆดีกว่า ส่วนตัวละครเก่าๆนะครับ คุณก็แค่โฟกัสนะ ตัวละครที่สำคัญสำคัญตามที่ผมบอกก็คือช่วงนี้ก็จะเป็นราเชล เอล คอเดีย คานาตะ ทีนี้มาเจาะลึกกันนะครับว่า status ไหนเหมาะกับตัวละครไหนบ้าง ผมขอพูดถึงแค่ สอง ตัวละครสำคัญแล้วกันนะสำหรับผมตอนนี้ก็จะเป็นราเชลกับเอล ราเชลเป็นตัว damage นะครับ เพราะฉะนั้นตัวที่สำคัญก็จะมีพวกอัตรา critical นะครับ ก็จะมีทั้ง สอง แบบนะ อย่างที่บอกคือ ห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ใช้ได้หลายโหมดหลักๆเลยนะ stage หอคอย กับไอตัวที่เป็นเพิ่ม critical เยอะหน่อยก็จะได้ในโหมดพวกตีบอสนะครับ Custom Raid บอสโลกอะไรพวกนี้ และยังแยกสายกันไปอีกนะครับสำหรับสาย critical เนี่ยก็จะมีสาย critical damage ซึ่งให้คุณจำแนกนะครับตามตัวละครด้วยนะถ้าเกิดคุณได้ทั้ง critical กับ critical damage มา อย่างตัวละครราเชลเนี่ยผมคิดว่าพื้นฐานนะครับจะมีค่า critical damage นะครับจากพวกเหรียญตาอะไรเงี้ยค่อนข้างเยอะอยู่แล้ว แต่จะขาดในส่วนของอัตรา critical ที่ให้ติด critical ยิ่งใกล้ ร้อยเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ยิ่งดีนะครับ เพราะฉะนั้นก็ผมคิดว่าสำหรับราเชลเนี่ย critical rate นะครับจะสำคัญกว่า critical damage ในทางตรงกันข้ามนะครับราเชลเป็นตัวละครที่ผมคิดว่า critical ดีกว่า เพราะฉะนั้น damage damage ก็จะสำคัญน้อยกว่า critical นั่นเอง ในส่วนของการเพิ่ม damage เรียกใช้นะครับ skill เอ หนึ่ง เอ สอง นะราเชลก็เป็นตัวละครที่ใช้ เอ หนึ่ง เอ สอง ได้ค่อนข้างแรงนะ จริงๆแล้ว skill เอ หนึ่ง นะครับจะแรงพอๆกับ skill ultimate เลยแถมถ้าเกิดสังหารศัตรูได้มันจะ reset ด้วยทำให้ได้ใช้ได้บ่อยๆ แล้วก็เพิ่ม damage ต่อบอสนะครับอันนี้ก็สำคัญแหละสำหรับราเชลที่เป็นตัวตีบอสหลักๆนะครับแต่ถ้าเกิดตัวละครอื่น บางตัวที่มันไม่ได้ตีบอสอ่ะเน้นพวก stage อย่างเดียวอย่างเงี้ยก็อาจจะไม่ได้เหมาะเท่าไหร่นะครับ damage ต่อ monster ทั่วไปนะครับก็หลักๆจะเป็นตัวที่เป็น stage นะครับกับหอข้อมูล อันนี้นิยามคำว่า monster ทั่วไปผมคิดว่าน่าจะรวมไปถึงพวกตัว Proxian ด้วยนะ damage แบบเจาะเกราะนะครับ Merm Defense จะมีด้วยกันทั้งหมด สี่ แบบนะครับ ก็คือจะเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ นาน ห้า วิทั้งหมด แต่ว่าจะเริ่มใช้งานต่างกันนะครับ อย่างเช่นระดับหนึ่งเนี่ยจะเริ่มทันทีหลังต่อสู้ในโหมด stage หอคอย อย่างระดับสองนะครับจะเป็นเริ่มหลังจากต่อสู้ สิบห้า วิ ส่วนระดับสามนะครับจะเป็นหลังเริ่มต่อสู้ หกสิบ วิ แล้วก็ระดับสี่หลังเริ่มต่อสู้ แปดสิบ วินะครับ ก็คือจะใช้ได้ในโหมดบอสโลกปฏิบัติการกิลศึกกิล ผมคิดว่าทั้ง สี่ แบบเนี่ยไม่ค่อยต่างกันมาก เพราะว่าสุดท้ายแล้วก็คือจะเจาะเกราะได้แค่ ห้า วินาทีนะครับ เริ่มตอนไหนก็แล้วแต่โหมดนั่นแหละปราบบอสโลกเนี่ยมันตีนานอยู่แล้วนะครับ เริ่มหลังก็ไม่ได้เป็นปัญหา ส่วนเจาะ defense ใน stage กับหอคอยผมคิดว่าเริ่มเร็วที่สุดจะยิ่งดีนะครับ ดูด เอช พี ผมคิดว่าค่อนข้างจะสำคัญน้อยนะครับ เพราะว่าดูดน้อยแล้วก็ดูดได้แค่ ห้า วินาทีเองอะ เพิ่ม damage เดี่ยวจะสำคัญกับตัวละครที่ตีเดี่ยวเป็นหลักนะครับ อย่างเช่นราเชลเอล แต่ถ้าเกิดเป็นตัวตีหมู่นะครับ จะต้องใช้ตัวที่เป็นเพิ่ม damage เอ โอ อี ขอบเขต อย่างเช่นคอเดีย เพิ่ม Attack Speed ผมคิดว่าค่อนข้างสำคัญน้อยนะครับ เพราะว่าเพิ่มน้อยมากๆ เพิ่ม damage ultimate ต่อวินาทีกับเพิ่ม Attack Speed ต่อวินาทีอันนี้ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ เพราะว่าโหมดหลักที่ใช้คือจะเป็น custom raid ปราบบอสโลกที่ใช้เวลาในการตีบอสนานๆนะครับ ยิ่งนานก็ยิ่งเพิ่มเยอะ อย่างเช่นอันเนี้ยสมมติตีบอสโลกนะครับสักประมาณ ร้อย วินาทีขึ้นไปอ่ะก็เพิ่มไปแล้ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ Attack Speed ก็เพิ่มเรื่อยๆนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์จนถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วน Move Speed ไม่ค่อยสำคัญนะครับ เพราะว่าเกี่ยวกับการเคลื่อนที่เฉยๆ จะมีซ่อนตัวได้ ห้า วินาทีนะครับ หลังเริ่มการต่อสู้ สิบห้า วิ แล้วก็ สามสิบ วิ อันนี้ค่อนข้างสำคัญกับตัวละครที่ไม่มีหายตัวนะครับ อย่างราเชลเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้เลย เพราะว่าราเชลมันหายตัวแทบจะตลอดเวลานะครับ แต่ตัวละคร damage บางตัวนะครับที่เริ่มต้นน่ะแบบมีโอกาสตายสูงอย่างพวกตัวแถวหลังนะครับ ตัว damage อย่างเช่นคอเดีย คานาตะ หรือว่าเอลเนี่ยอาจจะสำคัญนะครับ ผมคิดว่าหลังซ่อนตัวน่าจะโจมตีได้ตามปกตินะ เพราะถ้าโจมตีไม่ได้คงจะเป็น buff ที่ค่อนข้างจะกากมากๆ สุดท้ายแล้วก็จะเป็นการลด cooldown นะครับ ก็คือเร่งความเร็วของ cooldown แล้วก็เฉพาะ skill เอ หนึ่ง เอ สอง ยิ่งเร่ง cooldown มากเท่าไหร่นะครับ ก็จะสามารถ รี อี พี จากการใช้ skill เอ หนึ่ง เอ สอง ได้มากขึ้น ตัวนี้ก็ค่อนข้างดี ทีนี้มาดูตัวละครอย่างเจ้าเอลกันบ้างนะครับ เอลเนี่ยผมคิดว่าเป็นตัวละครที่ damage ultimate จะสำคัญกว่า critical damage เนื่องจาก skill ที่มี damage จริงของเจ้าเอลนะครับจะมีอยู่ที่ ultimate Awake แล้วก็ Blossom เท่านั้น ในขณะที่ skill เอ หนึ่ง นะครับจะเบามากๆคือ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ และ เอ สอง จะเป็นแค่การวางกล่องนะครับเพื่อดึงศัตรูไป ตรงข้ามกับราเชลนะครับที่มี damage ทุก skill ไม่ว่าจะเป็น ultimate หรือว่า skill เอ หนึ่ง เอ สอง ยิ่งติด critical นะครับก็คือจะทำให้การ boost ประสิทธิภาพของ damage โดยรวมทำได้ดีกว่า แล้วก็ตามที่บอกไปนะครับเนื่องจากเอลนะครับ skill เอ หนึ่ง เอ สอง แทบจะไม่มี damage เลย ถ้าเกิดได้ตัวที่เป็น damage เรียกใช้นะครับก็ถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วก็อย่างเจ้าเอลเนี่ยจะใช้ตัวที่เป็นเจาะ defense นะครับไม่คุ้มเข้ากับราเชล เพราะว่าถ้าเกิดคุณต้องการจะเจาะ defense ของศัตรูหรือว่าบอสนะครับก็แค่เปลี่ยนมาใช้ Ultimate Awake นะครับที่เจาะ defense ตามแรงตามค่า defense ก็เพียงพอแล้ว ทีนี้ในส่วนของ damage เดี่ยวกับ damage เอ โอ อี นะครับก็ผมคิดว่าเอลใช้ได้คุ้มทั้งสองท่าเพราะว่าถ้า Blossom นะครับจะเป็นการระเบิดหมู่ก็คือสามารถเพิ่มความแรง เอ โอ อี ได้ด้วย แต่ถ้าเกิดต้องการให้ตีบอสเดี่ยวแรงๆก็เป็น damage เดี่ยว ทีนี้มาดู Origin นะครับของสายโจมตีไกลกันบ้างนะซุ่มยิงนะครับ ก็จะคล้ายๆกันกับตัว damage นะครับสายดาบก็คือเนี่ยเพิ่ม Defense เอช พี นะครับ Critical Damage Damage อะไรพวกนี้นะครับเหมือนเหมือนกันหมดเจาะ Defense ได้ดู เอช พี ได้อะไรพวกนี้ Damage เดี่ยว Damage ขอบเขต อ๋อลืมบอกไปนิดนึงนะครับว่า Origin นะครับสามารถใช้งานได้ก็คือตัวละครต้องเป็น แอล อาร์ ขึ้นไปนะ ทีนี้ Origin ของตัวที่เป็นสายแทงนะครับจะแตกต่างกับตัวที่เป็น damage ก็คือจะเป็นดังต่อไปนี้นะครับ มีเพิ่ม Attack ซึ่งไม่ได้จำเป็นสำหรับตัวสายแทงเลยนะ เอช พี สำคัญในบางตัว block rate สำคัญ ส่วนค่าหลบหลีกที่ผมคิดว่าสำคัญเฉพาะสายหลบอย่างเช่นพวกเมลิสาเป็นต้น ทีนี้มี buff ที่น่าสนใจมากๆนะครับสำหรับสายแทงก็คือตัวนี้นะยั่วยุและอมตะนะครับระดับ หนึ่ง ระดับ สอง ระดับ สาม ก็คือเริ่มต้นมานะครับจะสามารถยั่วยุศัตรูทั้งหมดนะครับทันทีแล้วก็เป็นอมตะให้กับพรรคพวกนาน สอง วิ ถือว่าค่อนข้างปกป้องทีมได้ดีนะครับถ้าเกิดช่วงแรกเนี่ยมันมีโดนมันมีโดน damage พวกบอสอะไรเงี้ยแบบทีเดียวถึงตายได้อะ แล้วก็มีอันนี้นะครับอมตะเมื่อตัวเองตายก็คือแทงตายนะครับพวกจะอมตะ สาม วิ เพิ่ม resist damage ระยะประชิดนะครับ หนึ่ง สอง ระยะไกล หนึ่ง สอง แล้วก็อันนี้น่าสนใจมากนะครับมีเกราะป้องกันนะตามค่า defense ถ้าเป็นตัวที่แจกเกราะอยู่แล้วนะครับอย่างเช่นเอเลนาหรือว่าไอทัสเนี่ยก็คือเหมือนกับได้เกราะเพิ่มขึ้นไปอีกแต่ถ้าเกิดตัวที่ไม่มีเกราะนะครับก็ได้ตัวนี้เสริม มีสะท้อน damage นะครับอันนี้ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่แต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดเจอกับบอสที่แบบโจมตีแบบหนักมากๆเนี่ยจะได้ damage คืนไปเยอะไหม มีลด critical damage ลด damage damage แล้วก็ลด damage ที่รับทุกประเภทด้วยนะครับ เมื่อ เอช พี ต่ำกว่าที่กำหนด และขั้นสูงๆจะไม่มีเงื่อนไขของ เอช พี เข้ามากำหนดนะครับ มีเพิ่มการฟื้นฟู ส่วนตัว support ก็จะคล้ายๆกับตัวแทงนะครับก็จะมีพวกเพิ่ม attack ที่ไม่จำเป็นเท่าไหร่ยกเว้นบางตัวที่ใช้ attack ในการ heal ตัวเองนะ อย่างเช่นเอลินะ sup ตัวสีฟ้านะครับแล้วก็มีเพิ่ม defense ในการยืนอึดขึ้นเพิ่ม defense พรรคพวกอ่าอันนี้ค่อนข้างดีนะ sup ให้กับทีมได้ เพิ่มการฟื้นฟูนะครับก็คือ heal แรงขึ้น อันนี้ค่อนข้างน่าสนใจนะครับก็คือต้าน debuff นะครับสามวิ ต้าน ซี ซี ด้วยนะ ฟื้นฟู เอช พี เมื่อตัวเองตาย แล้วก็ฟื้นฟู เอช พี นะครับให้กับตัว damage ให้ได้สูงสุดนะครับรวมตัวเองด้วยเนี่ยเมื่อ เอช พี ต่ำกว่าที่กำหนด แล้วก็อีกเงื่อนไขหนึ่งนะครับฟื้นฟู เอช พี ให้กับตัว def สูงนะครับอย่างพวกตัวแท้ง อ่าอันนี้ค่อนข้างดีมากๆนะครับเป็น buff เพิ่ม attack ให้กับตัว attack สูงสุด เพิ่ม attack speed นะครับก็ทำให้ recharge ดี พี เร็วขึ้น แล้วก็มีการชาร์จ ดี พี นะครับซึ่งค่อนข้างสำคัญมาก แต่ก็ตามที่บอกไปนะครับให้โฟกัสช่วงแรกนะครับเป็นตัว damage ก่อนค่อนข้างสำคัญกว่าแล้วก็สุดท้ายแล้วนะครับมันคือ buff แบบกาชาฉะนั้นคุณก็เลือกไม่ได้หรอกก็คือแล้วแต่ดวงนะครับว่าคุณจะได้ตัวที่มันเหมาะสมกับตัวละครหรือไม่ ก็ประมาณนี้สำหรับระบบพัฒนาตัวละครที่มันเฉพาะเจาะจงมากยิ่งขึ้นอย่าง Origin ที่จะทำให้การพัฒนาตัวละครของคุณหลังจากนี้นะครับจะต้องโฟกัสตัวละครมากขึ้นแล้วก็จะไม่มีแนวคิดที่ว่าเอาตัวละครใหม่นะครับมาทับที่ตัวเก่าเพราะว่าตัวเก่ายังสามารถเก่งขึ้นไปได้ด้วยระบบของ Origin นั่นเองสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ